ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เทศบาลตำบลบ้านจั่น ข้อมูลทั่วไปของเทศบาล เทศบาลตำบลบ้านจั่นได้รับการยกฐานะจากสุขาภิบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาล เป็นเทศบาล เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 800 หมู่ 4 ถนนพัฒนา ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี 41000 อาณาเขต ทิศเหนือจรดเทศบาลนครอุดรธานี และเทศบาลหนองขอนกว้าง จังหวัดอุดรธานี ทิศใต้จรดเขตองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสูง จังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันตกจรดเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจั่น จังหวัดอุดรธานี สภาพภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปของเทศบาลตำบลบ้านจั่น เป็นพื้นที่ราบ มีแหล่งน้ำสำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำบ้านจั่น หนองกลิ้ง ลำห้วยน้ำขุ่น ข้อมูลประชากร มีประชากรทั้งหมด 6,647 คน แบ่งเป็น ชาย 3,156 คน หญิง 3,491 คน จำนวนครัวเรือน 2,670 ครัวเรือน แบ่งเป็น 10 ชุมชนประกอบด้วย ชุมชนยานเกราะ ชุมชนศรีประจักษ์ ชุมชนดงเค็ง ชุมชนดงเค็ง2 ชุมชนสัมพันธ์สุข ชุมชนศรีพัฒนา ชุมชนบ้านจั่น ชุมชนเอื้ออาทร ชุมชนธนาดร ชุมชนชานเมือง มีพื้นที่โดยรวม 6.97 ตารางกิโลเมตร การประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกชน การพาณิชย์ และบางส่วนขายแรงงาน สำหรับการทำการเกษตรยังเหลือน้อยที่เป็นประชาชนดั้งเดิมในชุมชน คณะผู้บริหาร คณะผู้บริหารนำโดย นายสมเพชร ภักดีวิเศษ นายกเทศมนตรี นางบุญชูชัยนาท รองนายกเทศมนตรี นายรัฐสภาศรีลาพัฒน์ รองนายกเทศมนตรี นางสาวสุลักษณาปลัดกอง ปลัดเทศบาลตำบลบ้านจั่น ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2558 ถึง 2560 ยุทธศาสตร์ของเทศบาลตำบลบ้านจั่นมี 7 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านเศรษฐกิจ เช่น การประกอบอาชีพ การส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การฝึกฝีมือแรงงาน 2. ด้านการพัฒนาสังคม วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ยากจน หรือถูกทอดทิ้ง คนพิการ เด็กเร่ร่อน เด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้ง หรือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม การให้การศึกษาในระบบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การรักษาประเพณีท้องถิ่น การสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การส่งเสริมให้ประชาชนมีศีลธรรมและคุณธรรม การกีฬาและนันทนาการ 3. ด้านการรักษาความเรียบร้อย การจัดระเบียบสังคม ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เช่น การป้องกันอาชญากรรม การป้องกันยาเสพติด การป้องกันระงับภัยต่างๆ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง 4. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การก่อสร้างถนน รางระบายน้ำ ท่อระบายน้ำ ไฟฟ้า ไฟฟ้าสาธารณะ น้ำอุปโภคบริโภค การวางผังเมือง การใช้ประโยชน์ที่ดิน 5. ด้านสุขภาพอนามัย และการป้องกันโรค เช่น การป้องกันและระงับโรคติดต่อ การจัดการสุขาภิบาลบ้านเรือนชุมชนและสถานที่ การรักษาสุขภาพ การบริโภคอาหารที่มีคุณค่าและปลอดภัย การสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคติดต่อต่างๆ 6. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การอนุรักษ์ทรัพยากร การรักษาสิ่งแวดล้อม การรักษาความสะอาด การป้องกันมลพิษ การปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว 7. ด้านการเมืองการปกครอง การบริหารจัดการ เช่น การพัฒนาศักยภาพบุคลากร การใช้สิทธิเลือกตั้ง กฎหมายที่ควรรู้ในชีวิตประจำวัน สิทธิหน้าที่พลเมือง การมีส่วนร่วมในการบริหารกิจการภาครัฐ การรับบริจาคจากภาครัฐ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารเทศบาล คณะผู้บริหารได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการให้กับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลทุกเดือน เพื่อเป็นการติดตามผลงาน การรับทราบถึงปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน เพื่อแก้ไขปัญหาได้ทันที พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพของคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ พนักงาน ลูกจ้างทุกคน และการพัฒนาองค์กรเพื่อเป้าหมาย คือ ให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น